สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
มื้อนี้เบิ่งด้วยค่ะจะเฉิมได้ของขวัญของฝากมาเนาะพี่น้องปุ่นน่ะสี่กล่องเลยค่ะ อันนี้กะสิไอ้หยังก็ล่ะพาพี่น้องมาแกะเบิ่งก่อนว่ามีอย่างแน่เนี่ยค่ะ กล่องแรกเนาะค่ะนี่ อันนี้ส่งมาจากพี่นงรักวรินทร์เนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ จากชลบุรีเนาะค่ะ มันจะสิได้แกะเบิ่งดูพี่น้องเพิ่นส่งหยังมาให้บุนี่
ตามไปได้
ครับไปตาเห็ดมื้อนี้ก็เลยว่า เห็ดบ่ออกฝนกระตก นี่อย่างเธอ
อหย่างคือก้อนน้อยคือเนี่ย
เอาไปคือบ่เข้า อุ้ยตายเขาไปปาดอันนี้ อ๋อน้ำปู เออที่ว่าเสริมว่าเสริมบ่เคยกินน้ำปูนี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าเอาใส่อีหยังแน่ น้ำปูน่ะ กินเหมือนปูดองเขาเลยเถอะปูดังดู
น้ำเป็นน้ำ
น้ำปูพี่น้องเดี๋ยวคอยร้องเบิ่งเทื่อหน้าสิร้องต่ำบักฮุงเนาะค่ะสิร้องมาใส่เบิ่งขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ มาเบิ่งอันนี้อีกเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้ส่งมาจากเนี่ยค่ะ น้องอ่อนนะคะเนี่ยอันนี้คิดว่าส่งมาของน้องอ่อนเบิ่งสิแกะเบิ่งก่อน ส่งมาให้มื้อวาน ส่งมาเป็นของน้องอ่อนเดี๋ยวเราค่อยชิมกันเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ว่าเป็นปลากระป๋องเลยเนี่ยพี่น้องว่าหยัง
อหย่างคือปลากระป๋องเลยเธอ
<laughs> เป็นกระป๋องซื่อๆแต่ว่าบ่เป็นปลากระป๋องค่ะ อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีน น้ำยากะทิ น้ำยากะทิปลาทูน่าเนาะค่ะเป็นน้ำยาขนมจีนเนี่ยพี่น้องเป็นแบบสำเร็จรูปเลยเฮากะลวกขนมจีนของเฮาแล้วเฮากะไข่ตัวนี้ใส่เลยเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อหน้าจะพาพี่น้องลองชิมเบิ่งขอบคุณหลายๆนะค่ะเบนป้ากบนะป้ากบน้ำยาขนมจีนเนาะค่ะแบรนด์ของป้ากบเนาะค่ะขอบพระคุณหลายๆนะค่ะน้องอ้อนเนาะ มันส่งมาให้ มีอันนี้อีกนี่ค่ะอันนี้จากร้านจังหวัดสกลนครน่ะเนาะ จากร้านเพิ่นอยู่จังหวัดสกลนครเนี่ยค่ะ ร้านที่พาการประมงที่ว่าจำได้บ่พี่น้องเพิ่นส่งสะดุ้งไม้เฮาหลายๆดังนั่นล่ะอันนี้เพิ่นส่งเป็นตะไคร้หรือว่าหมองเนาะบ้านเฮาเอิ้นหมองเนาะค่ะร้านทิพาการประมงเนาะค่ะอยู่จังหวัดไอสกลนครค่ะอำเภอ กุสุมานบ่เนาะ หากพี่น้องสนใจพวกเครื่องอุปกรณ์การประมงกระโทรไปได้ที่เบอร์ 0879799028 เนาะค่ะมาเบิ่งเลยเป็นหมอง3เซน2เซนพอได้เนี่ยผู้มันส่งมาให้นะพี่น้อง อ่ะเป็นหมองทักแบบนี้ อันหมองบ่เนี่ยคือสะดุ้ง
สะดุ้งไงบ่
อ๋อเราส่งสะดุ้งไงมาอีก
สะดุ้งไงนี่เนี่ย
ข่อยมาว่าหมอง
สะดุ้งไง
อ๋อ
นี่
อ๋อสะดุ้งไง
บ่แม่น สะดุ้ง
โอ้
มีทุกไส้วะนี่
พี่บางเขาถามแล้วว่ามีสะดุ้งบ่น่ะเนาะ
นี่ละ
นี่เด้มองตัวเนี่ย
นี่มอง
มองอันนี้มองอันนี้
อือ
โอ้มีลูกมีหยัง
มีลูกเรียบร้อยแล้ว
เด้
แต่นี่แล้ว
มีอันนี้
นี่ก็ใส่
เอ้าเอาไปใส่รถ
ต้นเบ็ดต้น
ใส่ได้รถแล้วเนี่ย
ได้ตัวเนี่ย
ไล่แล้วก็ใส่เลย
เป็นบ่ไปพ่อ
แม่น
ไล่แล้วก็ใส่เลย
เออจากเซนเนาะนี่เนาะ
มันสู้เรียบร้อยแล้ว
นี่ดิเบิ่งเส้นมา
น่าจะ 3 เซน นี่เด้340 3 เซนเนี่ย
3 เซนครึ่ง
3 เซนละล่ะ
เออ3 เซน
3 เซนมอง3 เซนกับพอดีใส่อยู่เนาะพอดีปลาได้ใส่งามเนี่ยค่ะตอนหนึ่งโอ้ ขอบพระคุณหลายๆนะคะนี่ตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวไปหาซื้อขายกันยามเพิ่นลงด่างคุณละอุ้ยเอ็นคือสวยแท้
เขาว่านี่ละปลาบึกไงนะ
โอ้พี่น้องดู
<laughs> สักเส้นเนี่ย
เก็บไว้ดีๆเลยอันเนี้ย อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ
เก็บดีๆ แขวนไว้
5 เซนบ่ใส่ตู้เย็นไว้บ่
โอ้ยดูดิ
อันนี้2 เซนมาเนี่ย
อันนี้3 เซน นี่อันนี้มีบอกอยู่ค่ะ
ถือหัวคนนะใส่ตู้เย็น
2 เซนครึ่ง10 ศอกใส่สะดุ้งด่างไงเขาพอดี
2 เซนครึ่งไปตึกปลานั่นพอดีตึก
อ๋อ 2 เซนครึ่งตึกได้นี่อยู่บ้านเขานี่ตึกได้ ตัวนี้กระดาษเพิ่นหลุดมั้งค่ะ
ลงน้อง
อันนี้มันออกมาจากหมองดิเนาะแม่นบ่
แม่นมีอีกวะ
โอ้ตัวนี้น่าสิอยู่ปุ่นน่ะ พี่ว่าเขาไปยกป่าเบิกเนี่ย7 เซนคิดว่าเนาะ
นี่ละ
อุ้ยขอบคุณหลายๆนะคะถ้าส่วนสิได้พาไปตึกดอกเดียวย้ำป่าขึ้นป่าลงก่อนขอบพระคุณไปอีกครั้งเนาะค่ะกับร้านทิพาการประมงเนาะพี่น้องเนาะอยู่จังหวัดสกลนครนะคะพี่น้องก็สนใจก็ทักไปที่เบอร์เสริมให้ไปเบื้องต้นนี้ได้ค่ะคุณน่ะ หลายเฮง อันนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องเนี่ยค่ะ อีกหนึ่งกระสอบเลยเนี่ยเบิ้งรอบนี้ เพิ่นบอกว่าโอ้รอบที่แล้วข่อยกับเอามาให้นะเดี๋ยวแต่สาวเสริมจะเอาไว้ใส่เด้รอบนี้เพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องเอาไปแจกเด้อส่งมาให้ครอบครัวสาวเฉิมมาทุกอย่างเลย เบิ้งพี่น้องว่าเมียงกระสอบหนึ่ง อันนี้บ่ได้เอาไปแจกเนี่ยค่ะนี่เพิ่นส่งมาให้สาวเฉิมนี่ขอบคุณพี่สาวจากประตูน้ำเนาะค่ะ จำได้บ่เพิ่นว่าเพิ่นส่งเสื้อผ้ามาให้ว่างั้นสาวเฉิมเอาไปอันหยังก็ เอาไปแจกชาวบ้านอยู่น่ะค่ะแต่ว่ารอบนี้เพิ่นส่งมาให้ครอบครัวสาวเฉิมเลยบ่ต้องเอาไปแจกพี่เพิ่นว่าจะมีแบบไหนเนี่ยน่าจะมีของอินช้อนพร้อมนะคะของพ่อของนายหูดำ โอ้ คุณน่ะพี่น้องเห็นกระสอบซ้ำนี่นี่พี่น้องว่าหน่อยๆบ่แม่นนี่เนี่ยหลายหลายเด้อค่ะ พอดีล่ะคันสมมุติว่าพี่น้องอยากพี่น้องไม่มีพี่น้องเพิ่นสนใจติดต้อนเสื้อผ้าที่เพิ่นอยากได้เนี่ยไปแจกชาวบ้านหรือเพิ่นจะซื้อไปขายน่ะก็โทรไปที่เบอร์ร้านเพิ่นก็ได้ค่ะ ร้านทะสาเนาะค่ะ 0948124877 โทรไปสอบถามได้เด้อพี่น้องอยากได้เสื้อผ้า ที่จะรับเสื้อผ้าไปขายหรือว่าไปซื้อไปใส่เองก็ได้ค่ะ โอ้โหผมดู มีเสื้อผ้าของน้องอินซ้อนของไนท์หูดำพร้อมรอบนี้พี่เพิ่นบอก นะมาเบิ่งกันเลย อันนี้น่าจะเป็นของคุณนายเฉิม
อืม
<laughs> โอ้สวยเลยเซ็กซี่ติดกระดุมติดกระดุมก็ได้เพราะติดกระดุมก็ได้ได้เนี่ยค่ะ มันใส่จังไหนล่ะเธอ มือในกระดุมแรงนี่นี่โซขาขาวบนต้นเนี่ย นี่งามนี่นะ มีสองข้างเลยนะพี่น้องเด้เป็นกางเกงแบบมีกระดุมค่ะหนึ่งตัว เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ มีถุงไข่ถุงมันพร้อม อ๋ออันนี้กับของสาวเสริมอีกแน่นอนนะเนี่ย สวยมากเลยเพราะว่าเสริมเฮงมากตั้งแบบกางเกงพวกนี้เนาะค่ะเพราะว่าพวกค่อยใส่กางเกงขาสั้น สอง นี่ชิ้นที่สามค่ะเรามาดูเลย โอ้คือสวยแท้เนี่ย ตาสวยใส่ได้ปะเนี่ยพี่น้อง ดูเดี๋ยวค่อยเขาก็ลองใส่เนาะโอ้ยมันเป็นเซตกันนี่นี่โอ้เป็นทรงขาสั้น งามเนาะ ทรงขาสั้นเป็นเซตเลยนี่ คิดว่าหนังเป็ดเก็บมาใส่ยังสิ นี่มาเบิ่งในนี่ก็ต้องลาย
โอ้
โอ้ ทรงขาสั้นมาในรอบเนี่ย แม่ใส่ได้ป่ะแม่คุณน่ะงามนี่ นี่ทรงขายาว นี่ก็แบบโตบางหันค่ะใส่ดีดีมีสองสีละบางหัน นี่ก็เสื้อ สวยเนาะ เสื้ออันนี้ตอนนี้แรกมันส่งมาให้เป็นสีชมพูนี่เอาให้อันพี่ลูกเกดนะโอ้ยมันมากหลายขอบคุณแทนพี่สาวนำเด้อค่ะแล้วมากสไตล์เสื้อตัวนี้นะ โอ้สวยแท้เนี่ย งามเนาะคุณน่ะ ดูพี่น้องสวยสวย มีแต่ตัวที่สวย เราเรื่องเสื้อผ้าสาวเสริมเฮงมากเด้อ คุณน่ะมึงดูใส่ได้เหมือนเพราะว่าสาวเสริมเป็นคนที่ว่าใส่เสื้อผ้าได้เหมือนถ้าแบบว่าสั่นนี่อย่างสิก็ใส่เหมือน
เออดีใช่
<laughs> น่ารักนี่ล่ะ มาเบิ้งบัดเนี่ยค่ะ อันนี้ของแม่แบบเดิมเลยนี่
โอ้
เอาแม่มาเอา
โอ้คือแล้ววันนี้
แม่นเฮ็ดปลาแดก
นี่
โอ
สวัสดีจ้า
้ อันนี้ปานว่าเสือแม่ไปเลือกซื้อเองมึงรู้ป่ะเนี่ย
แม่นเด็แม่นุ่งนี่
<laughs> ปานเราไปเลือกซื้อเองมาเนี่ยพี่น้องเบิ้งเนี่ย
นี่แต่เสือแม่หมดนี่
เอา มึงดูป่ะค่ะจักโต
แม่นุ่ง แม่นุ่งหมดนี่
3
เออคือแล้วเป็นสี
งามเว้ยเนาะลายงามดีเว้ย
4 5
ขอบคุณนะจ้า
5โตค่ะของแม่
ปื๊ดเสียใจยังว่ามัน
ยังบ่หมดอีกดิ
จะฝากมาให้
ใส่ดีดีเนาะ
เอ้ดีดีเด้แม่นุ่ง
มาแม่ตู้มาแม่ย้ายน่ะมากเมื่อทุกคน
มันไม่ตู้แห้ง
น่าจะเป็นของอินซ้อนปะเนี่ย
นี่นี่ โอ้ คือมันนี่ล่ะ
เบิ่งเด้อ
อันนี้ซ้อนแห้งคือบัดน่ะ โอ้น่ะคือเราเนี่ยโอ้
โอ้
พอดีพอดี
ของอินซ้อนกับของไหนหูดำบ่รู้ว่าตัวใดตัวน้อยตัวใหญ่บุเนี่ยเบิ่ง
เออเออ
แล้วก็ของพ่อ
เออ
อินซ้อนใส่ได้หมดนี่นะพี่น้อง
ซ้อนใส่ได้หมด
ผ้าดีดีค่ะ
อ๋อ
คุณน่ะ
นิ่มนี่
ก็สิมักเป็นหยังเพิ่นล่ะซูเปอร์แมนแต่ว่ารุ่นในหูดำเดี๋ยวมันจะต้องมีใส่น้อยกว่าอยู่
เออ อันนี้รุ่น อันนี้ของนั่นน่ะ ไอ้บอมมันแล้วเนาะ
คุณน่ะ
ฝากมา
มีถุงเรียบร้อยพี่น้องทุกตัวเลย โอ้
ตัวนี้
สามแล้วเป็นบ้านน่ะแม่
สามละ
เดี๋ยวค่อยพับไปในนี้อีกดอก
นี่งาม
สีดำให้งาม
เออ
สีบ่แม่นแต่ในหูดำจ้ะจ้ะ ตาเสริมกับใส่คือกัน ตาเสริมกับในหูดำใส่คือกันเด้ โอ้ สวยมากเลย
งามเว้ย แต่ลายงามๆ นี่
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ เดี๋ยวเห็ดออกสาวเสริมก็จะส่งไปเพิ่นกินค่ะเพิ่นคิดอยากเห็ดป่าอยู่
เออ
สาวเสริมก็บ่มี
เห็ดดินบ่
เห็ดดินเห็ดนาแล ผู้หลานไปเก็บสังคม
เออ
ค่อยสิฝากไปพี่เพิ่น
แม่น คือน้อยนี่ล่ะเนี่ย
เพิ่นอยากกินเห็ดป่า
แดดออกแล้วเด้เนี่ย นี่ ได้แล้วนี่ โอ้
จักโต
งาม
งาม
ของพ่อของนายหูดำของอีซ้อนนำกันหมดน่ะ
นี่อินซ้อนน่ะนี่ ซ้ำนี่ล่ะเนี่ย อินซ้อนน่ะ ตัวใหญ่ๆ นี่ เท่ดีนี่
งามนี่เนี่ย นี่งาม
เออ
โอ้ สวยของสาวเฉิมวันนี้
ร้านสาวเสริมมันละเพิ่น
สาวเสริมกับนายหูดำใส่นำกัน
ผ้าดีนี่เนาะ ผ้านิ่มนี่ ผ้าดีดี
สวยมากเลย มีตัวงามพี่น้องคุณน่ะ
ตัวงาม
ตัวงาม นายหูดำไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าโดนเลยนี่ กับพ่อ
ของพ่อเธอ
ของคุณพ่อ
อันสีขาวไปนำ
คุณละ
สีเราเด้
เนี่ยงามนี่ มีแต่วัยรุ่นค่ะ พี่น้องมึงดู
เติม
งามแฮงเนาะค่ะ เป็น 10 โตเลยเนี่ยพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะค่ะพี่สาวก็เลยแล้วค่ะ
จ้า
ให้ทำมาค้าขึ้น
แม่น
ขายพวกเสื้อผอกเสื้อผ้านี่ก็
ให้
ให้ขายดีๆ ให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้าไปพุ่นล่ะพี่น้อง
แล้ว
เนาะ ไปอุดหนุนพี่เพิ่นพร้อมเด้อค่ะ อยู่ประตูน้ำ พี่เพิ่นบ่อยากประสงค์ออกนามดอกล่ะ เขาเสริมก็เลยเอิ้นแต่ว่าพี่สาวที่ว่าเพิ่นอยู่ประตูน้ำเนาะค่ะ นั่นล่ะ
อันใดวะ อันใดครับ
เพิ่นก็ส่งเสื้อผ้ามาให้ เพิ่นเห็นว่า อันรอบที่แล้วสาวเสริมเอาไปแจกชาวบ้านกันหมดเนาะค่ะ ก็ไว้ให้แม่ใส่บ่กี่โตกันเลย รอบนี้เพิ่นบอกว่าต้องส่งมาให้ครอบครัวสาวเสริมใส่เลยเนาะค่ะ เพราะว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าผู้ชาย เสื้อผ้าผู้หญิง หรือว่าเสื้อผ้าผู้ใด นอกเหนือไปจากหั้น เฮาอยากให้ผู้ใดก็ค่อยให้ไปเป็นนะค่ะ บ่ได้ไปแจกดอกพี่น้อง เบิ่งทรงก็สิเอาไว้ให้นายหูดำใส่หมดอยู่ เพราะว่าเสื้อผ้าใหม่มันกลายเป็นเสื้อผ้าเก่าหมดแล้วตอนนี้ ซุมนี้ก็จะมาเป็นเสื้อผ้าใหม่ พี่น้องก็จะเห็นเวลาเฮาใส่ไปหั้นไปนี่นั่นแหละบัดนี้ค่ะเนาะ
นี่ซ้อนน่ะ
งาม
นี่ซ้อน
เออ มีแต่ตัวงาม
ตัวน้อยเนาะ นี่ซ้อนน่ะ
เอาละเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่ส่งของมาให้ บ่ว่าจะเป็นน้องอ้อนเนาะค่ะ เพิ่นให้ส่งน้ำยากะทิมาให้ แล้วก็น้ำปูจากพี่สาวจากชลบุรี รวมถึงร้านประมงเนาะค่ะ ร้านที่พาจังหวัดสกลนคร ส่งสะดุ้งด่างใหญ่มาให้อีก ส่งมองมาให้ เดี๋ยวพาไปอันหยังก็ล่ะ
แต่ละคน
พาไปอัน
มึงดู
ยกละค่อยเจ
สะดุ้งใหญ่
พาไปเบิ่งเนาะค่ะ เขาจะไปหาขาก่อน
โอ้ จักสอบ
สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ